ถามนิดนึง
ฮะ
พี่เต้ขาวันนี้เมียจ๋าของพี่เต้อะ
จ๋า
ส่งรูปลูกจ๋ามายัง
จ๋า
ทำไม
ชีต้าเขาชื่ออะไร
น้องชีต้าครับ
ชีต้าผู้ชายนะ
ผู้ชายครับ
ทุกวันเมียจ๋าจะต้องส่งรูปมาให้
ใช่
ลูกนะรูปลูกนะเมียช่างมันอยากทำอะไรก็ทำเมียด้วย
ครับ
ถ่ายทุกวัน
ก็ติดมาบ้างก็ได้ไม่เป็นไร
นี่คือสองขวบคือทำอย่างนี้ตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตอนแรกเลยปะคะจนตอนนี้สองขวบก็ยังทำอยู่
ใช่ครับ
อย่างนั้นตอนนี้เนี่ยรับงานน้อยลงด้วยไหมคะ จะได้มีเวลาอยู่กับลูก
จริง ๆ ตั้งใจจะรับให้มากกว่าเดิมครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะคะ
ก็เอามาเลี้ยงลูกนี่แหละครับ
ต้องเอามาเลี้ยงลูก
ดูแลครอบครัว
ต้องบอกว่าเรื่องรับงานก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องทำต่อไป
ครับ
งานทุกงานที่ออกมาก็ชื่นใจคนดูตลอดเลย อย่างล่าสุดบางระจันอย่างนี้คุณผู้ชม
ครับ
ใน
ฉันไม่คิดว่าเธอจะตาย
ในวันในวันที่เราไปหาพี่หนูอ่ะก็คือเป็นวันที่คืนนั้นน่ะ
ละครจบพอดี
อ๋อตายพอดี
ละคร ตรงที่พี่เต้
แล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปหาพี่หนูที่ร้าน
อืม
คนโอ้โหผู้ชายผู้หญิงวิ่งเอาไปดูไปดูไม่เชื่อไปดู
ไง
ฮิตไม่เลิกนะคะ กับพ่อดอกรักขวัญใจสาวๆ โดยเฉพาะสาวแถวแถวๆรามคำแหง เห็นพ่อดอกรักของเราเนี่ยอุ้ยก็อดปลื้มปริ่มไม่ได้อะ
สปันก็หลงรักดอกรักเหมือนกัน
อ๋อสปัน สปันกับดอกรักโอ้สปันเจ้าดูนู่นสิ
อายม่วนต่วนเลยนะจ๊ะป่าสปัน เอาเป็นว่าขอเอาตัวพ่อดอกรักพราวเสน่ห์ของเราเนี่ยไปเข้าครัวกับเจ๊หนูก่อนนะ กับเมนูเด็ดของร้าน น้ำเงี้ยว น้ำวัว
น้ำเงี้ยวน้ำวัว
น้ำเงี้ยวน้ำวัว
อ่า
น้ำวัว
น้ำวัว
น้ำวัวนี่เป็น
ปกติ
เป็นพืชเป็นอะไรเหรอครับหรือว่า
เป็นเนื้อวัวเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อน้ำวัว
อ่า น้ำวัว
น้ำซุปจากวัว
อ่า จะทำจากเนื้อวัว
จากเนื้อวัวอ๋อ
ปกติทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ขายกันจะเป็นเนื้อหมู
อ๋อที่เราทานทานกันอยู่เนี่ยนะครับ
แต่มาตรฐานทั่วไปก็จะมีน้ำวัวกับน้ำหมู อ่า ทางเหนือก็จะเรียกน้ำวัวน้ำหมู
กรอกเครื่องแกงด้วยพริกขี้หนูแห้งกระเทียมเกลือขมิ้นถั่วเน่าแผ่นกะปิแล้วก็ถั่วเน่าบดรากผักชีตามด้วยปลาร้าสูตรดั้งเดิม
คุณเต้จะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ใส่อะไรนะครับ
ปลาร้าค่ะ
อ๋อตำปลาร้านี่จะจะทำตามปูปลาร้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ปลาร้ามาเกี่ยวอะไรกับน้ำเงี้ยวเนี่ยครับ
มันจะเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็ความเข้มข้น
เหรอครับ
ใช่
ปลาร้าเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้ยนี่เป็นตอนๆเลยนะเด้อ นี่ใส่ไปแล้วนะครับโอ้โหอื้อหือ
หอมไหมคะ
หอมครับ อ๋อ นี่คุณป้าจะให้ผมหอมคุณป้าครับ
ใส่รากผักชีหน่อย
โขลกจนได้เครื่องแกงน้ำเงี้ยวแล้วก็นำไปคั่วน้ำมัน ใส่เนื้อสับแล้วก็ผัดให้สุก
เอาละครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าให้เนื้อนะครับ ซึมซับเอาเครื่องแกงเข้าไปนะครับ
จากนั้นก็เติมน้ำซุปที่ต้มจากกระดูกวัวลงไป
เนี่ยคือส่วนสำคัญของความอร่อย
ส่วนสำคัญ ครับ
นะคะเดี๋ยวพี่จะตักดู
ตอนนี้เรากำลังอยู่กับหม้อน้ำซุปใช่ไหมครับ
ใช่หม้อน้ำซุป
เนี่ยแหละครับ
อ่านี่เป็นส่วนขา
แล้ว โอ้โหเป็นส่วนขา
ค่ะใช่
ทำไมต้องเป็นส่วนนี้ด้วยครับคุณพี่
อ่ามันจะเวลาเดี๋ยวพอตอนสุกแล้วเนี่ยมันจะเปื่อยแล้วก็หอม
ครับ ครับ โอ
แล้วเนี่ย
้
ส่วนอ่าเวลาพอถ้าทานน้ำเงี้ยวเสร็จส่วนเนี้ยจะอร่อยมาก
ครับ
พอเดือดพล่านแล้วนะคะก็ใส่ดอกงิ้วกับมะเขือเทศลงไปค่ะตามด้วยเลือดวัวสดๆ
นี่เป็นเลือดวัวค่ะ
โอ้โหนี่คือ นี่ปกติเขาใส่กันเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อืม คือใส่เข้าไปเพื่อให้มันเกิดความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ
ใช่ เพิ่มขึ้น รสชาติมันก็จะมันจะ
อืม ครับ
เรียกว่านัวใส่เลือดและห้ามคนด้วยนะคะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
อ่ามันจะทำให้เกิดคาวค่ะอาหารจะคาว
อ๋อก็
รอน้ำเงี้ยวสุกได้ทีก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ
เดือดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อยากจะบอกเลยจริงๆตอนนี้ว่า
เลือด
อยากจะมีสักสามกระเพาะ <laughs> จะกินเมนูละกระเพาะเลยเนี่ย
น้ำเงี้ยวน้ำวัวสูตรเจ๊หนูจะใช้เส้นใหญ่หั่นซอยเล็กๆแบบนี้ซึ่งสั่งตรงมาจากเชียงรายเช่นเดิมนะคะเพราะเส้นเนี่ยจะเหนียวนุ่มน่ากินเข้ากับน้ำเงี้ยวน้ำวัวเข้มข้นจัดจ้านหอมน้ำซุปวัวรสชาติเนี่ยอร่อยเข้ากันมากเลยอ่ะกินกับถั่วงอกผักกาดดองบีบมะนาวอีกนิดหนึ่งค่ะนี่มันสะใจซึ่งสูตรดั้งเดิมนี้นะคะเขาจะกินกับข้าวกันจิ้นที่เจ๊หนูเนี่ยทำเองอีกด้วย
มันไม่น่าเชื่ออีกแล้วครับคุณผู้ชมว่า ของมันสิบชนิดเลยนะฮะ
ใช่
กว่าจะได้มาเป็นน้ำเงี้ยว กว่าได้มาเป็นข้าวกั้นจิ้น เมื่อกี้ผสมกันแล้วเนี่ยอร่อยมากแค่กินทีละเมนูจะอร่อยหรือเปล่านะ
นี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะคะ
ลำแต่แต่ละกา ดูสิอร่อยจนพูดไม่ออกเลยทีเดียวเชียวอ่ะมาต่อกันอีกเมนูหนึ่งค่ะกับข้าวผัดลาบเหนือ
นี่มันคืออะไรนะครับ
เลือดเอ้ยไม่ใช่
ครับ
มีเลือดอยู่ในนี้ด้วยค่ะเป็นลาบ
มีเลือดผสมอยู่ด้วย
เป็นลาบดิบของทางเหนือนะคะ
นี่ปกติเขาก็จะทานกันแบบนี้เลย
เขาก็ทานกันอย่างแบบนี้เลยใส่เครื่องแนมคือผักแล้วก็กิน
ครับ
ปรุงลาบเหนือด้วยเนื้อหมูสับดิบๆคลุกเคล้าด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักแพรวใส่หนังหมูเครื่องในสุกผสมเลือดหมูคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะตามด้วยพริกเผาสูตรเด็ดเอาผสมลงไปเลย
มันจะดีเพราะอะไรครับ
อ่าใส่เลยค่ะ
ใส่หมดหมดเลยไหมครับ
อ่าอ่าใส่เลย
โอ้โห
ใส่เลย
โอ้นี่เราต้องเอาออกมาก่อน
อ่า
จากไฟใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะกระทะมันร้อนมากอันนี้ถ้าถ้าไม่ใส่ข้าวก็จะเป็นลาบลาบคั่วลาบเหนือคั่วปกติ
อุ้ยอีกอันหนึ่งโอ้โห อ๋อแบบนี้เลย
อ่าค่ะ อ่าซีอิ๊วขาวค่ะ
ครับข้าวเลยไหมครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับ
มันจะเข้มข้นอยู่แล้วอะค่ะ
ลาบมันจะเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ พอเจอคนผัดที่แบบว่าผัดมันๆแบบพี่เข้าไปเนี่ย
<laughs> ใส่เลยค่ะใส่ข้าวเลยค่ะ
ยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลยพี่ทีนี้ โอ้โห
เมนูนี้ต้องไวค่ะตวัดตะหลิวกระดกกระทะสองสามทีก็เสร็จละตักใส่จานพร้อมเครื่องเคียงอย่างมะเขือเปราะพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบแล้วก็กะหล่ำปี
โอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดยอด เป็นเมนูที่ไวเหมือนกันนะพี่นะ
ไวค่ะ
โอ้โหอันนี้เนี่ย เป็นฝีมือของเจ้าของร้านโดยแท้เลยนะครับคุณผู้ชม
ข้าวผัดลาบเหนือเนี่ยอร่อยจัดจ้านยิ่งกินคู่กับผักต่างๆที่เจ๊หนูจัดให้แล้วนะเว้ยมันฟินฝุดฝุดสังเกตร้านเจ๊หนูเนี่ยจะสะอาดสะอ้านเก้าอี้โต๊ะกระจกเนี่ยเงาวับส่องปุ๊บอู้เห็นถึงรูขุมขนเลยขอบอกเลยว่าเจ๊หนูเนี่ยแกเป็นคุณนายสะอาดนะ
ทำร้านอาหารทั้งทีเราก็ต้องเนียบทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งกระจกแม้กระทั่งเนี่ยการปาดแล้วเนี่ยค่ะต้องห้ามมีฝุ่นให้เห็นแม้แต่ด้านข้างนี่ต้องไม่มีฝุ่นพี่คุณนายสะอาดเดินตรวจตาทุกวันนะคะจะทำทุกวัน จิกด้วยสายตาปุ๊บลูกน้องมาทันทีค่ะนี่คือ รู้ละว่าเกิดจากความผิดพลาดเห็นไหม ฉีดเบาๆฉีดเบาๆระวังโดนลูกค้าด้วย เช็ดนะเช็ดให้มันทางเดียวกัน
ลูกน้องของเจ๊หนูเนี่ยรู้ดีค่ะเพราะฉะนั้นก่อนเข้าร้านทุกคนก็จะต้องเช็ดต้องถูทุกซอกทุกมุมรับรองว่ามาร้านเจ๊แล้วจะไม่เห็นแมลงสาบสักตัวนั่นก็เพราะว่าเจ๊แกเนี่ยเช็ดเองทุกวัน
คิดว่ามันสะอาดอยู่ค่ะแต่เจ๊เขาก็ยังบ่น
เจ๊หนูบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะเคยเข้าร้านอาหารที่ไม่สะอาดแล้วทำให้ไม่อยากเข้าอ่ะพอมาเปิดร้านเองความสะอาดจึงต้องมาเป็นที่หนึ่งเลย
อยากจะฝากถึงในส่วนของร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านค้าข้างทางทั่วไปอ่ะ สิ่งที่คิดสำคัญที่สุดคือเรื่องของความสะอาด ทำไม่เหอะทำให้มันสะอาดหน้าตามันเป็นของหน้าตาร้านเราลูกค้าก็เข้ามาติดร้านเราหนึ่งย้ำเลยสะอาดอาหารต้องมาความอร่อยถูกไหมคะ สองสิ่งเนี้ยลูกค้าคุณกลับมาแน่นอนเรารับเงินอย่างเดียวเก็บเงินอย่างเดียวเลย ค่ะฝากไว้เท่านี้ค่ะ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งลังค่ะ
สะอาดจริงๆชนะเลิศบอกว่าอันนั้นของพี่หนูคืออาชีพหลัก
ครับอาชีพหลักคือเช็ดโต๊ะ
เช็ดโต๊ะ
อาชีพรองนี่ขาย
ขายข้าวซอย
อ๋ออย่างนี้ไหมคะถ้าพี่เต้จะเปิดร้านสักร้านหนึ่งอยากจะให้เจ๊หนูไปช่วยเซตระบบให้อะไรอย่างนี้ไหม
ดีเลยครับเซตชีวิตให้หน่อย
แต่ตัวเต้ก็มีระเบียบบ้านเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ผมว่าถ้าเกิดว่ามันไม่รกเนี่ยมันจะสบายตา
เมียบอกให้ทำหรือทำเอง
ก็อย่างที่พี่คิดแหละ
โอเค
เมียเหรอคะจะทำเอง
จบกัน
ต้องถูกเขาใช้สิคะ
ใช้เขาเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ว่างๆนะคะจะไปชิมถึงที่ร้านเลยค่ะเจ๊หนูค่ะต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไปชิมอาหารอย่างเดียวนะจะไปดูความสะอาดด้วยขอบคุณเต้พาไปชิมอาหารอร่อยวันนี้ขอบคุณครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หนู
และก็ทีมงานนะคะขอบคุณค่ะ
รามคำแหงสามสิบเก้านะคะท่านผู้ชม
เจอกัน
อร่อยสุดเด็ด
ช่วงหน้าจะพาไปรู้จักกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่แว้นไปและลอยลูกปัดไป
โอ้ยอันตรายเปล่า
ผัดกันใช่ไหมคะช่วงหน้ามาดูกัน